เคยไปเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ที่ไหนมาอีกนะครับ
ไม่เคยตอนแรกแบบรายการเชิญมาก็แบบเชี่ยกูจะเล่าอะไรวะแม่งไม่รู้เรื่องเลยเรื่องวิทยาศาสตร์อะรู้แต่รู้เรื่องเรื่องที่เกี่ยวกับ นักวิทยาศาสตร์นะแต่ไอ้ทฤษฎีไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอออย่างแบบ
อืม
เรารู้ว่าทุกอย่างมันใกล้ตัวไงแบบไอ้อะไรนะหลอดไฟอย่างเงี้ย
อืมครับ
แล้วโอเคไอเอดิสันใช่ไหมเออเอดิสันแม่งจริงๆแม่งโคตรหัวหมอเลยนักการค้าอะไรเงี้ยเราก็ไปดูสิ่งประดิษฐ์ อื่นๆของเอดิสันที่เขาเคยประดิษฐ์เอดิสันเคยประดิษฐ์เครื่องไอ้นี้ด้วย
เรื่องอะไรครับ
สื่อสารกับวิญญาณเครื่องจับวิญญาณ
อ่า
เออเราก็เชดแม่ง <laughs> คิดว่าอะไรเงี้ยเออเขาก็ประดิษฐ์ไปเรื่อยไปเปื่อยของเขาอ่ะเออประดิษฐ์ประดิษฐ์เยอะมากอะไรเงี้ยเออเราก็โอเคอย่างอ่าไอ้นี่เราก็ชอบเทสลาอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ๆก็เออกลับมาบูมมาดังอะไรเงี้ยเออเราก็ชอบว่าจริงๆแม่งเทสลาก็ เราก็ไปสนใจด้านสายมูของเทสลาอีกว่าเทสเทสลาแม่งมูอยู่นะอะไรเงี้ยเออ
นักวิทย์แหละแต่ไปชอบเรื่องอื่นของเขาด้วย
เออ
อืม
ว่าแบบเขาเขาชอบเรื่องตัวเลขไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะแต่แบบเขาถือเรื่องตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเลขที่ห้องที่เขานอนในโรงแรมก็เป็นเลขที่เขาเลือกมูไว้อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย